สวัสดีครับ วันนี้ก็โอมนะครับ DarkHeart นะครับผม หลังจากที่เราเคลียร์ไทยพีซกันไปเสร็จนะครับผมนะหลังจากที่เราเคลียร์ในส่วนของไทยพีซเรียบร้อยเนาะ เราก็จะมาเล่น Roblox Blox fruit noob to pro กันต่อนั่นเองครับเปิดมาก็ขอฆ่าคนสักคนเลยละกันนะครับผม โอเคครับนะ ซึ่งในเมื่อเราเคลียร์ไทยพีซแล้วเราก็ไม่มีเกมไหนให้เล่นเราก็เลยต้องมานะครับนะ มามากับเกมนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับนะก็คงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สองแสนนะ ผมฆ่าอันนี้ไหวไหมเนี่ย อย่างแรกเลยมีโยรุแต่ว่าฮาคิแขนดูกากนะ เราต้องค่อยๆวิเคราะห์ศัตรูนะครับผม โอเคฆ่าหัวน้อยเราฆ่าได้นะครับผม เดี๋ยว ฮะทำไมเราตีไม่เข้าอ่ะ อ๋อ โทษลาก่อยละไม่เอาโอ้ผมมองผิดผมนะว่ามันชื่ออีกชื่อนึงค่าหัวสองล้านห้าไปสู้ได้ไงวะคุณผู้ชม แม้แต่ไอดีสุดโหดของผมก็น่าจะยังสู้ไม่ได้มาครับเนี่ยถ้าโหดขนาดนี้เนี่ยถ้าค่าหัวขนาดนี้สิเออ ตามผมมาแบบ อืมกระชั้นชิดเหลือเกิน มันจะอะไรขนาดนั้นครับ นะ แต่ผมก็ทนไม่ได้แหละถ้าเกิดมีนูบมามาทำอะไรผมอย่างนี้เนี่ยโอ้อย่างนี้เราได้โอกาสฆ่าตัวตายนะ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเราต้องลากเขาไปให้ไกลๆแล้วก็ทำงี้เลย เออ เป็นไงยอดมา <laughs> เออ น่าจะอีกนานนะครับกว่าเขาจะกลับมาเนาะโอเคครับนะเราไปรับ quest กันเลยดีกว่านะครับผม ฝีมือนี่ก็ดูใช้ได้นะ แต่ว่าใช้ฮาคิเป็นแค่แขนนะเออ นะทำไมถึงใส่ฮาคิแค่แขนหรือผมมองผิดหรือผมตาถั่วยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมเขาอาจจะแบบใส่เต็มตัวแล้วผมแบบโง่แบบมองผิดอะไรอย่างเงี้ยจะบอกนะว่าเขากลับมาแล้วอะไม่รู้อ่ะเอาเราฟังมันก่อนแล้วกันเราอย่าเพิ่งคิดอะไรมากนะผมเขาอาจจะยังไม่กลับมาก็ได้ หรือเขาอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเสียงผมแผลบๆไปก็ขออภัยนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ผมถึงเสียงแหบนะครับผมเออเออไปกินอีกเยอะๆเลยพวกเองไอ้พวกสกายแบนดิตโอเคตายเรียบร้อยนะครับผม ผมน่าจะฟาร์มไอ้ Mastery Dark Step ซะหน่อยหรือผมอัพ melee รัวๆเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคไอ้สกายแบนดิตเองรีบเกิดดินี่เสียงผมแหบจริงนะเนี่ยอืมงงนะเนี่ยนี่มีงงนะทำไมมันแหบขนาดนี้ได้นะ ช่างมันก่อนนะผม เพราะว่าในเมื่อศัตรูมันรวมกันอย่างนี้แล้วแล้วก็อืมจัดนี้แบบอืม part ก่อนที่เราไปเอาหมวกซานต้ามานี่ถือว่าทำให้แบบ damage ผลปีศาจเราแรงขึ้นมาเยอะมากนะครับผมนะแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เก็บได้สี่ร้อย candy ปุ๊บเอาไปซื้อหมวกซานต้าได้เลยนะครับผม ถ้าคุณเล่นเป็นในส่วนของสายอ่า ผลไม้ปีศาจนะโอ้เผลอฆ่าไปอีกแล้ว อ่ะแบ็คเล็กรัวๆเลยแล้วกันนะเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว เราต้องหนีอย่างนี้ไปอีกนานขนาดไหน เขาตามมาอีกแน่นอนนะ นูบมีนูบมาด้วย my god เจอด่าไปเลย ก็ผมนูบจริงๆอ่ะเออนะ เป็นการกลัวหรือเปล่าไม่เราไม่ได้กวนผมไม่ได้กวนใดๆทั้งสิ้นนะผม ก็นูบจริงอ่ะเออยอมรับเป็นไงคนดีนะผมทุย นี่ดีว่าเรามันหายไปไหนวะนะไม่มีอะไรสังเกตแล้วมันแย่มากเลยอ่ะ มีคนใช้สปีดโบ๊ทด้วยอนันต์เนี่ยเจอแล้ว อุ้ย ไปแล้วไม่อยู่ละ เขาเหมือนเขาจะไม่ได้ใช้ผลที่บินได้นะผมถ้าที่ผมดูนะ แต่มี superhuman ก็น่ากลัว ตามมาถึงนี่แล้วฮะ เรายักไปยักมานะผม ทำให้เขาเดาดางเราไม่ออกนะครับผมนะ เผามนุษย์เงือกอีก my god แล้วนี่ผมต้องเสียเวลากับเขาไปอีกนานขนาดไหนวะเนี่ย นูปีปีมี เอ็งจี้แล้วผมนะ ลาก่อย นูบลัน เอ๊ะโอ้ย ปวดใจเหลือเกิน เปียนะผม เดี๋ยวเขาก็เลิกด่าเอง นะครับ เชื่อดิเพราะว่าผมถ้าเกิดผมไม่โต้ตอบเขาอาจจะคิดว่าแบบเออผมไม่ได้คอมเมนต์เอ้ยผมไม่ ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้ดูนี่ด้วย อะไรของเองเนี่ย ฮะ ผมว่านะ เออแต่ผมอยากรู้ว่าผมว่า ไอ ดี โหดผมน่าจะชนะเออแต่ตอนนี้ ไอ ดี โหดผมใช้เป็นไอ้นี่อยู่นี่หว่าไม่ได้ใช้ไอ้นี่แล้ว แต่ superhuman skill เต็มน่าจะโหดอยู่นะ Superhuman มันกลับมาอีกแล้วโอเคครับนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันเนาะโอเคครับก็จะไปกันเลย โอเคครับนะตอนนี้ผมเขาก็ได้ออกไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ผมก็ไม่ตายแม้แต่นักสักนัดเดียวนะเพราะว่า step การหนีของผมเนี่ยบอกเลยระดับเก้าล้าน ไอ คิว ทุยนะ <laughs> นะครับผมแต่ว่าผมนี่คือเป็นเซียนแห่งการหนีนะครับผมเพราะว่าตอนผมอยู่ใน world นะนะ ผมโดนคนเข็นฆ่ามาหลายรอบตอนนี้ผมรู้วิ trick ค่อนจะรู้สูตรเยอะนะครับสูตรการหนียังไงแล้วไม่ใช่สูตรฆ่านะสูตรหนีนะครับผม เออโอเคครับนะเรามาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่านะครับผม เจ้าน้ำมันหัวร้อนแล้วก็กดออกเกมมาเลยนะครับผมนะ ไม่มีคนใดพูดกันเยอะกันจังเลยเนี่ย ไอ้ข้างบนนี่ก็ไลค์คลิกกันอยู่ได้เนาะ ผมอยากรู้จังเลยไอ้ที่มันเป็นแบบ God Enel อะที่มันอยู่ตรงนั้นอะนะนะไอ้ที่มันเป็น shop สีเขียวเห็นปะตรงข้างบนปราสาทนะครับผม เผื่อใครไม่รู้มันเอาไว้มันคือกระบอกไม่ใช่กระบองกองอะเป็นกลองแหละไม่ใช่กระบองนะผมเป็นกลอง God Enel นะครับผมนะ ซึ่งข้อเยดีนะครับผมสำหรับศาสตร์ผลปีศาจในตอนเบื้องต้นนะ หรือจะไม่เบื้องต้นก็ได้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันเบื้องต้นหรือไม่เบื้องต้นกันแน่นะ โอเคตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ ป่าดำในการฆ่าละ อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืมเตะเข้าไปเตะเข้าไปเออเตะเข้าไปเตะเข้าไป นะครับผม เรียบร้อยนะ Dark Step ขาดอีกเพียงสี่ mastery เท่านั้นเองนะครับผมหลังจากที่ผมได้ skill barrage ปุ๊บผมก็จะยกเลิกการฟาร์ม mastery Dark Step ไปก่อนนะครับหรือ Black Leg นะครับผมใจยกเลิกเพราะว่าการให้ผมฟาร์มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มันหนักหนาสาการเกินไปสำหรับผมนะครับผมนะ คือสำหรับในตอนนี้คือมันยากมากนะครับผมในการที่จะฟาร์มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอีกอย่างคือมันเป็น noob to pro ผมไม่สามารถแบบไปฟาร์มหลังไมค์ได้ด้วยนะครับผม ฉะนั้นก็นะเข้าใจกันด้วยนะครับผม ผมว่าน่าจะได้อยู่นะในในในล็อตนะในเซตนี้น่าได้อยู่ เตะเข้าไปมันเบาอย่างนี้เนี่ย รู้สึกว่าเบาเวอร์เลยว่ะคุณผู้ชม เออโอเคเจ็ดเก้านะครับผมนะทำไมมันไม่แปดสิบไปเลยวะ แปดสิบไปก็จบจบแล้วนะโอเคครับช่างมันเนาะเราอัพ melee อย่างเดียวเลยเราจะอัพ melee อย่างเดียวนะครับผมนะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าผมจะกลับไปอัพเป็นในส่วนของ Black Leg ตอนไหนก็คิดว่าน่าจะในส่วนของตอนอ่า อยู่เกาะ ประมาณแมกมานะครับผมไม่สิ แมกมานี่เราต้องเร่งฟาร์มผมจะใช้โค้ด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนะตอนที่อยู่แมกมาเนาะแล้วก็ถึงแบบเอา candy ไปผ่าน อี เอ็กซ์ พี ด้วยเพราะแมกมานี่ถือว่า นานนะอืมกว่าจะไปได้เพราะมันต้องใช้ผลบาร์กี้นะในการฟาร์มนะครับผมแล้วผลบาร์กี้มันก็ค่อยกระจอกนะ ประมาณนั้นนะครับผม ฉะนั้น ผมก็คงจะต้องนะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไว้ก่อนนะครับผมผมคิดว่าถ้าเกิดจะฟาร์มก็น่าจะฟาร์มตอนเกาะ เกาะ อ่าโคลอสเซียมก็น่าจะพอได้นะ โคลอสเซียมไหวไหมเนาะ ผมไม่รู้ว่ะก็น่าจะเริ่มสักผมว่าประมาณตอนอยู่อ่า เกาะมนุษย์เงือกนะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันช้าไปหรือเปล่าโอ้โหเริ่มฟาร์มตอนเกาะมนุษย์เงือกเลยเหรอแต่ผมว่าไม่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มฟาร์มตอนเกาะมนุษย์เงือกนี่มันจะค่อนข้างง่ายแล้วก็เร็วสะดวกสบายเลยนะครับผมนะ ใช่ไหมผมว่าขอเริ่มตอนเกาะมนุษย์เงือกแล้วกันเนาะโอเคเกือบลืมไปแล้วไง โอ้ยแล้วมันก็ตายแล้วโอ้ my god ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ท่าท่าสุดท้ายวันนี้ ไอ้อันนี้มันกี่บาทอะสี่แสนป่ะหรือแปดแสนนะผมจำราคามันไม่ได้ นายไม่นายยังไม่ ready นายยังไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะฝีมือยังไม่เก่งพอ เหรอ ผมจะซื้อได้ตอนไหนเนี่ยราคาหกแสนผมก็น่าจะพอฟาร์มไหวนะ น่าจะน่าจะน่าจะใกล้ได้แล้วมั้ง อีกสิบ อี พี เนี้ยได้นะผม ถ้าเกิดมีใครบางคนถามเออแล้วก็อย่าลืมนะครับนะไอคนที่มีชื่อว่าใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะ แล้วก็นะครับผมประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ลืมฟาร์มอีกโอ้ยเฮีย เอาเป็นว่าไอคนที่มันมีชื่อว่าไวท์สมิธที่เป็นรูปโจ๊กเกอร์ครับนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนผมฉะนั้นเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นแอดมินแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> เออนะครับผมมีแอดมินสองคนมีคุณนิวกับคนนั้นนะครับผมเนาะ ส่วนคุณสตอรี่บอยเป็นกูรูเหมือนเดิมนะครับผมนะรู้ทุกอย่างอ่ะเออมีอะไรไม่รู้บ้าง นะครับผม โอเคนะเราก็มาฟาร์มกับ นาฟาร์ม quest นี้เป็น quest สุดท้ายแล้วกันนะครับผมแล้วก็จบคลิปเนาะก็คนคนนั้นเขาให้ทำการคอยแปะลิงก์ให้นะครับผมฉะนั้นลิงก์นั้นปลอดภัย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ confirm จากผมนะครับผมเนาะ ทำไมต้องมีเหลืออีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ เพราะว่าเผื่อเผื่อมันแฮกหรือเผื่อมันโกงอะแต่ว่าปลอดภัยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมเนาะ โอเคมาตรงนี้เล็งมุมอืมมันไม่โดนในตัวนี้เลย นะมันไม่โดนตัวนี้เลยมันไม่โดนตัวนี้เลยแล้วที่เหลือหายไปหมดไหนวะเนี่ย โอ้โหตัวนี้คือแบบเลือดเขียวเลยอะ เอ็งบ้ากันไปแล้วเหรอหมั่นไส้ Fire Beam ใส่เลยไม่ค่อยอยากใช้ท่านี้นักหรอก นะเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูเด้งหายไปเด้งมานะครับผม โอเคตอนนี้เราใช้ Black Leg ฆ่าเลยแล้วกันนะ Black Leg นะครับผมเตะรัวๆเตะรัวๆ hit combo เตะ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 ไปเตะไปเตะไปอืม อืมอืมโอเคได้แล้วแล้วก็อือเตะไปรัวๆเลยรัวๆไม่ตายไม่เบรกแดนต่อโอเค ตายเรียบร้อยนะครับผม โอเคแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดให้ถามว่าผมจะฟาร์มอะไรอะไรก็คงฟาร์ม slingshot เล่นๆนะครับผมนะ มันจะฟาร์มไหวปะวะฮะ ก็ไม่ฟาร์มไม่ฟาร์ม slingshot ก็ได้รู้สึกว่ามันน่าจะนานเกินไปถ้าเกิดฟาร์ม slingshot โอเค นะครับผมแล้วก็น่าจะฟาร์มไปไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่มีอะไรให้ฟาร์มเนาะ อันนี้กลับมามารวมกัน โอเครวมกันแล้วแล้วก็นี่ Fire Bullet ใส่เลยไม่รอดไม่ ไม่รอดไม่ตายก็ Fire Beam ใส่ต่อนะครับ โอเค โอ้อัพมาตั้งสองเวลงั้นตอนนี้เราอัพ melee อย่างเดียวเลยนะ melee อย่างเดียวก็ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะที่มารับชมกันนะครับผมอย่าลืมนะครับไปติดตามช่องที่มีชื่อว่า Anime Time แซด เอ็กซ์ หรือช่องสองของผมด้วยนะครับผมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับช่อง Anime Time แซด เอ็กซ์ เนี่ยผมลงคลิปใหม่แล้วนะผมไปดูกันด้วยเนาะ